ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอีแอบแสบนะครับ <laughs> มากับบรรยากาศหลังบ้านพี่น้องลมแห้งแห้งออกไปไสบ่ได้พี่น้อง ลมหนาวมาอีกแล้วครับ ได้ปลาหลดพี่น้องเป็นต้มปลาหลดนะพี่น้องต้มปลาหลดใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้องมึงโอ้ ปลาหลดตัวใหญ่เลยครับ โอ้น้องเพิ่นเอามาให้ครับนี่นี่ครับ โอ้หายากอีหลีปลาหลดพี่น้อง ลาบปลากินแล้วได้ต้มปลาหลดนะครับเอาแจ่วพริกป่นเอามาจิ้มน้ำเพื่ออยากกินเผ็ดๆพี่น้อง เอาผักมายำน้ำกับเป็นต้นหอมผักชีผักแตงแล้วก็ผักกาดขาวพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่านะครับ ครับแต่ก่อนนี่แซ่บอะคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อขออนุญาตแกะข้าวนะครับ คือแกะข้าวแล้วกินยังก็แซ่บนะพี่น้องเป็กเขาว่าเป็กก่อนกินข้าวนะพี่น้องเนาะแกะพอเป็นยาสิเหรอครับอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ มาพี่น้องมามากินปลาหลดน้ำกันครับ ต้มปลาหลดใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บนี่แน่แน่นอนพี่น้องมามาขออนุญาตนะครับ อือ มีพี่น้องว่า แกะข้าวแล้วยิ้มให้เมืองนะยิ้มบ่ได้พี่น้อง <laughs> อ่ะต้มเองพี่น้องมาหอนๆเลย อืม โอ้ย โอ้ย สมใบบักขามนี่แซ่บเลยพี่น้อง เอามา คำแรกก็จำน้ำกันละ อืม อืม ตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้อง อืม ว่าสิรูดจักหน่อยรูดบ่ได้ ยำน้ำกลางเลย อืม มันครับ อืม เป็นว่าหยังนะ หัวปลาหลดบ่พี่น้อง หัวปลาหลดปลาเฒ่าลูก <coughs> หยังนะหัวหัวปลาหลดปลาเฒ่าลูกเคยบ่ อืม ต้มปลาหลดตัวใหญ่พี่น้องเอา สมใจใบประกาศนี่ครับ งามัน อืม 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 แค่นี้พี่น้องมึง โอ้มันครับ อันไหนดูไปเลยกันยำทั้งกลางเลยพี่น้อง โอ้ โดนเราไปกินปลาหลดพี่น้อง หายากเลยครับ อืม อืม กินกันยำกลางได้แล้วพี่น้อง อยากรูดเนื้อมัน อืม อืม ยำกลางออกมันมัน อืม รอบนี้แซ่บกว่าทุกเที่ยว ปลามันมันพี่น้อง อืม อืม ลมแห้งพี่น้อง อืม ข้าวแห้งอืม เนาะ ปิดฝากระติบน้ำพี่น้อง อืม ลมสุดยอดเลย อืม ตัวใหญ่พี่น้อง อืม อืมไข่ เออ มีพี่น้องถามมานะครับว่า เจ้าถิ่นคือแม่นหยังเว้าหลายคลิปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นงงเพิ่นนะ ครับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ผมก็บอกกำกวมเนี่ยแหละ คำว่าเจ้าถิ่นในในในความหมายที่ผมพูดถึงเนี่ยคือ แมงวันพี่น้อง แมงวันมันหลาย มันถือว่ามันเป็นเจ้าถิ่นนะพี่น้องเนาะมันบ่ย้านเฮาเลย ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเจ้าถิ่นก็คือแมงวันนั่นแหละที่ผมพูดถึงเนี่ย โอ้มันนี่ดีพี่น้อง อืม แล้วจะหลุดบ่หลุดดอกยำเลย ได้มาแบบสดๆพี่น้องมันก็เลยแซ่บ คือปลาทุกชนิดเนี่ยถ้า เขาได้มาแบบสดๆเอามาเห็ดกินเลยเนี่ย แซ่บพี่น้อง เอ้าบ่แก่ดอกเอาจังซี่เลย ยำกลางนะยำได้พี่น้องแต่บางทีอยากแคะกินเนื้อมันเอารสชาติมันนำนะครับ อืม แบบนี้ก็ได้รสชาติอยู่ นะครับ แคะกินเนื้อเนี่ย ยำเนื้อหอมๆ อืม กลางยำได้ แต่เขายำลงไปน้ำมันก็สิหยะอยู่พี่น้อง แต่เขาแค่เอากลางออกมันก็สิได้แต่เนื้อ ก็สิแซ่บกว่าอยู่ แต่มันถ้ามันแค่ยากนะพี่น้อง ในมุมผมกินนี่คือ มันแค่ยากหลายกันยำไปเลย ลมนะ ลมคักลมเนี่ย ลมแต่เสาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำนะ ลมยังบ่เสา <coughs> นี่ถ้าเอาแขกกินแต่เหนียงกับปัญญา เรากินถึงกลางมันเลยก็ยำได้ แต่ทีนี้ คือผมบอกกันแหละ ถ้าที่ขั้นแค่ก็ยำเลย อืมลม ปลาช่วงนี้มันดีพี่น้อง ปลาช่วงหน้าหนาวช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ก็สิหาง่ายแน่อยู่เด้อพี่น้องเด้อปลาผมก็สิได้ กินปลาใบๆในช่วงนี้นะ แต่สำหรับปลารสนี่ก็หายากอยู่ นี่ก็ถือว่าโชคดีน้องเพิ่นเอามาให้ อ่า โอ้แซ่บ นานกินปลารสโอ้ย แซ่บครับ ผมได้มาสดๆนำพี่น้อง ถ้าได้มาสดๆเนี่ย ความมันความหอมความหวานของเนื้อปลามันยังอยู่ อืมยังแกะบ่ออกกันนี่เลยยำได้ อืมลม เขาก็ติดมือเขาอุ่นพี่น้อง นี่ก็คำแล้วเขาก็ติดอุ่นเนาะ โอ้ แซ่บเลยครับ ครับพี่น้อง เอาครับ โอ้แซ่บครับ แซ่บกับบรรยากาศลมบ่แม่นลมไม่ไหวเลยพี่น้องลมแห้งมื้อนี้ ลมเมิดมื้อครับ มื้อนี้ได้มาฝากพี่น้องก็เป็นต้มปลาหลดเด้อพี่น้องเด้อ เมืองลมลมแห้ง ได้เป็นต้มปลาหลดนะครับต้มปลาหลดใส่ใบมะขามอ่อนโอ้ยแซ่บพี่น้องได้มาสดๆมันก็เลยมันๆเนื้อหวานๆครับ เอาครับ คือคือเก่านะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับที่พี่น้องมี ความเมตตากรุณากดไลค์กดแชร์ให้กับเอียบแสบมาโดยตลอดนะครับคือเก่านะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้หรือว่าพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ